สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจเล่นซ่อนแอบกันนะครับ กติกานะ เราให้ทุกคนลงที่โรงงานนะครับ อ่า ลงโรงงานเลยนะ แอบในโรงงานเท่านั้นนะครับ เข้าไปในโกดังเลยนะ ห้ามอยู่ด้านบนนะครับ ห้ามอยู่หลังคาโรงงาน ให้อยู่ให้อยู่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวกรรมการจะคอยดูนะครับ อย่าลืมนะ ห้ามมีคิวนะครับ
โคตรไก่กับคนชื่อนิวเขาโดดพีคตั้งใจโดดกัน กลางร่มแล้วกลางร่มแล้ว
ใครที่โดดพีคนะครับ ใครโดดพีคคือเกียร์
โอ้โห
เอ็ม ซี สปปลาวเกียร์
พ่อมีคนโดด
ใครได้คิวมาแล้วมีคนได้คิวแล้วนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราจะเข้าโรงงานแล้วนะครับ
หนึ่ง
อ่าทิกเกอร์นับ
สอง สามไป
เอาแล้วนะ เข้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเข้าแล้ว น้องเนย น้องเนยโดยก่อนเลย ทำไมไม่อยู่เฉยๆวิ่งทำไมเนี่ย วิ่งทำไมเนี่ยเดมอน
เอ้า
นี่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 เนียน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 หลังหลังคอนเทนเนอร์เห็นปะ อันนี้
เนียนแบบไม่คนใส่
เดี๋ยวดับไปแล้วนะเออ
คนสุดท้ายคนสุดท้ายจะเป็นใคร
นั่นไง
ไอ้พันยาน้องเชียร์น้องเชียร์ นอกโรงงานไม่นับนะ นอกโรงงานไม่นับนะครับ หมายถึงนอกโกดังนะครับ เราบอกแล้วนะให้อยู่ในโกดัง
ไหม
เนยกำลังงงอยู่เลย
นี่ไง
ทำไมไม่อยู่เฉยๆเนี่ยวิ่งกันทำไมเพิ่งเข้าโรงงานหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง
เหมือนจะ
เหมือนจะเพิ่งเข้าโรงงานกันหรือเปล่า
อ่าประมาณนั้น เอ๊ะ
เตอร์เตอร์โอ้โห
ไอ้ชื่ออะไรซีเกมซีเกม เอ้ย
โอ้โหวงมา ยี่สิบเจ็ดคิวแล้ว
น่าจะหมดน่าจะหมดละนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่าซ้ำให้ด้วยเฮ้ยนอกโรงงานนอก
เผาเลย
น้องน้องน้องเอ็น
โรงงาน
อาร์ ได้เนี่ย เอ็น อาร์ เนี่ย
นอกโรงงาน
เอ็น อาร์ คาราเมล
ตอนนี้เราได้ผู้โชคดีแล้วนะครับได้ผู้โชคดีอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ
เอ็น อาร์ คาราเมลได้
ชื่อ เอ็นอาร์ Caramel นะครับ เอ็น อาร์ Caramel
อันโหนนะ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยนี่เสียงบอสเหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยทำไมเสียงหล่อจังอะ เฮ้ยเสียงเสียงแตกหนุ่มเลยอะโอ้โหเกินไป
อันโหนนะ
เอาไปไปแจกบัตรเปลี่ยนชื่อก่อน
แจ็คบัตเปลี่ยน
อ่า
จื้อ
เอาครับ
อันนี้ชื่อบอสนะครับชื่อบอส โสดนะครับโสดแฟนแฟนสี่คนนะครับโสดแฟนสี่คน
ไม่ใช่พี่อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เอ้ย
แฟนแฟนสี่ลูกสอง
เออใช่ใช่ อ่าโอเคขอแสดงความยินดีด้วยครับได้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
มาสร้างต่อสร้างต่อ คนดูครับฟังกติกาให้ดีนะเดี๋ยวเราจะไปลงที่ป่องนะครับป่องบีมานะครับไปลงที่ป่องใครที่ยังไม่ได้โหลด map เกาะสวรรค์ใหม่นะครับที่โหลด map เดี๋ยวเราจะโดดลงบนป่องนะถ้าเครื่องบินมันพาดผ่านนะครับแล้วเราโดดลงที่ป่องได้เกมแข่งขันชกมวยของเราจะเริ่มบนป่องใครที่โดดไม่ตรงป่องนะครับก็จะหมดสิทธิ์รับของรางวัลไปนะครับ
ใช่อดรางวัลไปนะคะแล้ว
ใช่แล้วง่ายๆเลย
แล้วก็ใครที่ไม่มียศติดตามกับแชร์ก็อดเหมือนกันนะคะ
โอด มาสร้างห้องกันเลยครับคนดูอย่าลืมนะครับต้องมียศแชร์ยศติดตามด้วยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวก่อน ทิกเกอร์กับไลออนจะใส่ชุดก๊อตจิอันนี้นะ เวลาลงไปปุ๊บ ห้ามต่อยทิกเกอร์กับไลออนนะ
มาเลยมาเลยครับคนดูที่อยากเล่นนะครับรหัสแปดเก้าแปดเก้านะครับลงที่ป่องบีมานะครับลงป่องป่องบีมานะอย่ามั่วกันนะ
เบอร์ใครอ่ะ
ในรอบนี้ต้องอธิษฐานให้เครื่องบินมันผ่านป่องบีมาก่อนแล้วกัน
ก็ลองมองขึ้นไปข้างบน
โอ้
สวยอ่ะอย่างสวย
ไม่เอาไม่กล้าเลยอ่ะ
ไปหวดกันได้เลยครับลงไปแล้วหวดกันได้เลยกรรมการระวังนะ
เฮ้ยอย่าวิ่งดิเออ
โอ้โห โอ้ยเอาละเอาละ
ชกกันได้เลยชกกันได้เลย
มีมวยมีมวย เอ้ยคอยดูรายชื่อนะดูรายชื่อคิวเดสกันด้วย
โอ้
อย่าต่อยกรรมการนะเฮ้ย
ไลออนดาวไปแล้ว
ทิวทิวทิวทิกเกอร์กับไลออนจะใส่ชุดก๊อตจิอันนี้นะ เวลาลงไปปุ๊บห้ามต่อยทิกเกอร์กับไลออนนะ
คนชื่อทิววิ่งไปต่อยไลออนเลยอ่ะคนไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรบางคนครับมันจะมีจังหวะที่วิ่งไปชกไปไงไม่เป็นไรไม่เป็นไรกรรมการยังอยู่อีกคนนึง
ไม่ ไม่เป็นไรอ่ะทิกเกอร์ยืนไว้ทิกเกอร์ยืนไว้
หมุนทิกเกอร์หมุนหาหมุนหาหน่อยโอ้ยดวลดวลกันนัวแล้วครับนัวนัวนัว
โอ้ โอ้ นัวเดียนัวเดีย
เฮ้ย
toxic
ใครตกใครตกนี่ถือว่าจบเลยนะคนดูระวังตกนะคนดูระวังตกกันด้วยนะใครตกนี่ถือว่าพลาดเลยนะอ๋อ
อันนี้ ไปไปไปไกลไปไกลๆกรรมการหน่อยครับไปไกลๆกรรมการหน่อย
อย่าเข้ามาใกล้นักมวยอย่าเข้ามาใกล้
กรรมการเสียวครับ
กลัวกรรมการร่วงจังเลย
อ้าวโอ้โหโอ้ยคิวเดสรัวๆเลย
อุ้ย
อุ้ยทางนี้นัวทางนี้นัวนัวเอาเอาไงเอาไงเอาไง
คิวเดสรัวๆเอาละเอาละเอาละยังไง
เอาเอาเอา
ลุ้นลุ้น
โดนเรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
หายท้องหายท้องไปเลย
เอาละเอาละเอาละ
ย้อนกลับทำไมพี่พี่ย้อนกลับไปพี่
ซัดกันนัวซัดกันให้นัวซัดกันให้นัว
อีกแล้วอีกแล้ว
เอาล่วงไปครับซีเกม
ว้า วเอาแล
ซีเกมไป้แล้ว
ว
สองสอง
เหลือแค่สี่คน
เอ้ยหญิงสองชายสอง
หญิง หญิงหญิงต้องช่วยหญิงต้องช่วยไม่งั้นก็นั่นแหละครับ
เอาแล้วเขาขังกันเองแล้วอ่ะเอ้ยวง
โอ้หญิงชกกันนะ
เอาแล้วเอาแล้วครับนัวแล้ว
โอ้
เอ้ย
เอาชายนัวชายหญิงชกหญิง
ก่อน ก่อนที่วงจะบีบนะรีบรีบเคลียร์กันให้จบนะครับใครที่เลือดเลือดยังเยอะอยู่ต้องรีบเคลียร์ให้จบนะวงไล่แล้วนะไม่งั้นตายวงกันนะ
ตายวงนะครับตายวงนะ
เอาแล้วไม่งั้นตายวงเอาละเอาละอุ้ยอุ้ยเออมีคนยิงมาทิกเกอร์หลบดิ
คนไหนยิงอ่ะ
มีคนยิงมีคนยิง
โอ้โหกำลังมันเลยอ่ะทุกคน
อ่ะมีคนเกียร์เรามาแล้วนะครับมีคนเกียร์ละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะไปไปยุบยุบยุบสร้างใหม่สร้างใหม่
สร้างใหม่สร้างใหม่ อ่ะแม่นๆหน่อย
ใครใครโดดใครโดดไม่ตรงถือว่าสละสิทธิ์เลยนะ
โหมีไม่ตรงหลายคนเลยอ่ะมีตัวล่างนะระวังให้ดีนะ
เกิ ด งต
เอ้ยถ้าโดดใครที่โดดที่เขื่อนนะตรงแน่นอน
ง โอ้โห
โอ้ เพียบเลย
ตกกันมั่งเนี่ยตกกันมั่งเนี่ย
ตกเพียบเลยตกเพียบเลย
ตกเพียบเล ย
ตกเพียบเลยเอาทิกเกอร์หาที่ยืนเร็วหาทิกเกอร์ไล่ลงไลออนไล่ลงไลออนไลออนชกลง
โอ้ย มีมีมีตัวล่างหลายคนเลยอ่ะ
ยืนไลออนยืน อ้าวเฮ้ยใครเนี่ย ชื่อชื่ออะไรเนี่ยไอ้ดำเนี่ย
ดำ
กรรมการยังอยู่อีกคนนึงนะกรรมการยังอยู่อีกคนนึงพวกที่เล่นเกรียนๆนะครับห้องต่อไปจะไม่ได้เล่นต่อนะครับ อ่า
จดรายชื่อไว้เลย
จดรายชื่อไว้จดรายชื่อไว้ให้หมด
อ้าวอ้าวไอ้สกายเลอร์ไอ้สกายเลอร์ อ้าว
แล้วออนคอยกระโดดไปนะแล้วออนกระโดดไปนะตอนนี้มีคนเกรียนนะครับมีคนเกรียนพี่เชียร์พี่เชียร์คนที่ชื่อปาท่องโกะอ่ะ
กระต่ายกระต่ายกระต่าย ตายแล้วตายแล้ว
อยู่ข้าง
อยู่ล่างกล่องอยู่ล่างกล่อง
ตายแล้ว มันก็เสียชีวิต
อ้าว เขาฆ่าตัวตายไปแล้วนะครับโอเคอันนี้รู้เรื่องรู้เรื่อง
ก็เขาไม่วิ่งฆ่ากัน
เฮ้ยอันนี้น่าจะสำเร็จเพราะแรก
อันนี้สำเร็จแน่นอนเหลือสี่คนนะครับบนปล่องเหลือสี่คนแล้ว
ก็มีมีพี่เชียร์
สู้ๆ
กระต่ายกระต่ายสู้เขาเพื่อนกระต่ายสู้เขาลูก
เฮ้ยมุมมองไว้ทิกเกอร์มุมมองไว้เหลือกี่คนอ่ะ เฮ้ยเหลือสาม
เอ้ยไอ้คนน่ะ
หลังหลังไอวอลมั้ง
อ๋อ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอาเอาโอ้ยกระต่าย
เฮ้ย วงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้ว
ออนวงบีบ
เอาละถ้าใครเลือดเยอะนี่ถือว่าชนะไปเลยนะ
อย่าโดนนะอ้า
อ้าวกระต่าย
อ้าว
เฮ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
ได้ลุ้น กระต่ายได้ลุ้น เรียบร้อยกระต่าย
สุธิการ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 
เรียบร้อยครับได้แล้วได้แล้ว